น้องทำนี้ดูสิ ต่อผู้เจ้าเดิน ย่องเดินยังไงเดินย่องน้องไปเดินดูสิอ้าวลุกขึ้น ไหนเดินยังไง
นี่ทำท่าเดินย่อง
อุ้ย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 
อ๋อ เดินย่องเหมือนเหมือนทวดเหรอ
ไหนไหนไหนนี่นี่เดินแบบนี้อ่ะ
ไหนเดินย่องยังไงอ่ะ
อ้าวเดินสิ
<laughs> เดินไปด้านนู้นเลยเอาเดินขึ้นไปอ่ะ
เดินอย่างนี้ อ่ะถ้าผู้เจ้าเดินย่องก้มด้วยก้มด้วย
เดินย่องเอาย่องดิ
หลังหลังก้มด้วย นี่อ่าเอา
เอาเดินมาเดินเดิน <laughs> เดินย่อง
ถ้าผู้เจ้าเดิน ย่อง นี่อะไรนี่อะไรอะไร รอ รออะไรลูก รอ เรือพาย ไป รอเรือพายไป ชอชิงตี จัง ไปเอาไปเอารูปนู้นมาอีก
อืม หมดแล
ห้มดแล้วหมดแล้ว
ววันนี้หมดแล้วเก่ง
จบมือก่อน
ในถุงแล้วถุงใส่ อยู่ไหนแล้วเนาะเอาถุงมาค่ะ
อ่าเอาถุงมาถุงมา
เออ เอา
เยี่ยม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 
เอาถุงใส่ไหนใส่ยังไงแล้วเอาเอาให้แม่ใส่ให้อ่ะ
นี่นี่นี่ มา มาลูก
เอาใส่ค่ะหมดแล้วไทย
อ่า
อันนี้ไทยเสร็จแล้ว
ถุงขาด
อันนี้ไทยเสร็จแล้วมา ไหนดูดิ
น้องเอามาให้แม่ก่อนมา
โอ้ยขอดูหน่อยถุงนั้น
มาลูกมา เร็วเร็ว
มาเร็ว ขอดูถุง้นั้นหน่อยค่ะ
โอ ยดูจิ้งจก จิ้งจกละมันอยู่ข้างขวา นี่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 
ไหนน้องขอถุงมาใส่อันนี้หน่อยเดียวโอ
เอาถุงมาเร็วจิ้งจ้กมันจะเอาซะอ๋อแม่ให้จิ้งจกแล้ว
ย ให้ไหมน้องให้จิ้งจกไหม
เอามาเอามาเอาถุงให้แม่เร็วเร็วเร็ว
นี่ให้ไหม ถ้าน้องไม่ให้จิ้งจกเอามาใส่ถุงเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วจิ้งจกมันมาคาบเร็ว
เก็บเก็บเร็วเก็บ
อืม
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 จิ้งจกตามมาแล้วนะ ไหนเอาถุงให้แม่เลย
เร็ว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 โอ
เร็วเร็วเดี๋ยวจิ้งจกจะเอาหมดเลยเก่งจัง
้ยเก่งจังเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สี่และสี่
เอามีอีกไหม เอามาต่อ เต้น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  เต้นเต้นเต้นอะไรเอ่ย
เดี๋ยวดู นี่อะไรอ่ะ สัตว์นะ